สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สนองราชกิจพิพิธอดิศัย เพียรเพื่อชาติศาสนาประชาไทย เสด็จไปทุกหย่อมหญ้าเปี่ยมปราณี ทรงอุบัติพัฒนาศิลปาชีพ ทรงดุจดวงพระประทีปสยามศรี ทรงดุจดังเทพธิดาปิ่นธานี ทรงยิ่งด้วยพระบารมีศรีอำไพ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคมมงคลสมัย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุ้มครองให้อำพลชนทวี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจตรีภูมิวิทย์เวชกามา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจ และคณะแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด